ทำบุญให้คนตาย อย่างไรให้เขาได้รับผลบุญ ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านค่ะ วันนี้เรามีธรรมะดีๆ ในหัวข้อเรื่อง การทำบุญให้ผู้ตาย ได้รับผลบุญจริงหรือไม่ และจะได้รับอานิสงส์อย่างไร ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ แม้ว่าความตายจะเป็นที่รู้กันดีอยู่ว่า เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ตามกฎของธรรมชาติ แต่ก็เป็นเรื่องยากที่จะทำให้รู้สึกคุ้นชิน เหมือนเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน เพราะชีวิตเป็นสิ่งผูกพัน ใกล้ชิดลึกซึ้ง ซึ่งยากที่จะปล่อยวาง เมื่อเกิดพลัดพราก ก็เป็นเหตุให้รู้สึกหวั่นไหว การทำบุญให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ที่สืบทอดกันมา เป็นเวลายาวนาน ตามศาสนาพุทธ เชื่อว่า การทำบุญให้คนที่ได้ตายไปแล้ว จะทำให้ผู้ตายไม่รู้สึกหิว ไม่รู้สึกหนาว รู้สึกอิ่ม ทำให้พ้นทุกข์ และมีความสุข จิตใจสงบสุข หากอยู่ในภพภูมิที่ไม่ดี ก็จะช่วยให้ดีขึ้นได้ การทำบุญอุทิศให้กับผู้ตาย มีอานิสงส์ช่วยให้ผู้ตายไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้น ทางคติธรรม อย่างไรก็ดี การเกื้อกูลกันนั้น มีอยู่ด้วยกันสองอย่าง คือ เมื่อทั้งสองฝ่ายยังมีชีวิตอยู่ และเมื่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดได้เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งก็มีวิธีเกื้อกูลกันอยู่อย่างเดียว คือการทำบุญอุทิศส่วนกุศล แล้วส่งไปให้ ซึ่งการทำบุญอุทิศนั้น ก็อาจจะเป็นลักษณะที่ บุตรธิดาทำให้แก่บิดามารดา เรียกกตัญญูกตเวที บิดามารดาทำให้แก่บุตรธิดา เรียกบุตรสังคหะ อาจารย์ทำให้แก่ศิษย์ เรียกศิษย์สังคหะ ศิษย์ทำให้แก่อาจารย์ เรียกกตัญญูกตเวที สามีทำให้แก่ภรรยา เรียกทารสังคหะ ภรรยาทำให้แก่สามี เรียกสามีสังคหะ มิตรทำให้แก่มิตร เรียกมิตรสังคหะ หรือเรียกรวมๆอย่างง่ายๆว่า การตอบแทนคุณ บูชาคุณ ซึ่งการทำบุญอุทิศให้กันนั้น นอกจากจะเป็นการแสดงกตัญญูกตเวที และสงเคราะห์กันแล้ว ยังเป็นโอกาสที่จะได้บำเพ็ญกุศลให้กับตนเองอีกด้วย การทำบุญนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดี และสามารถส่งผลทำให้เรามีจิตใจที่สงบขึ้น ซึ่งการทำบุญนั้นมีหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการทำทาน การบริจาคสิ่งของ รวมไปถึงการทำบุญให้คนที่เสียชีวิต หรือล่วงลับไปแล้ว บางคนกลับมีคำถามและข้อสงสัยว่า เราจะสามารถทำบุญให้คนตายอย่างไร เขาถึงจะได้รับผลบุญ วันนี้เรามีเคล็ดวิธีทำบุญให้คนตายอย่างไร ให้เขาได้รับผลบุญ มาเล่าสู่กันฟังค่ะ 1. เรียกชื่อผู้เสียชีวิตไปแล้ว ในขณะที่ถวายสังฆทาน ทุกครั้งที่ไปถวายสังฆทานให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้ว เราต้องเอ่ยชื่อเสมอ ประมาณว่า ขอบุญกุศลที่ลูกได้ถวายสังฆทานในครั้งนี้ ขอให้ พร้อมเอ่ยชื่อผู้เสียชีวิต จงมารับผลบุญที่ลูกอุทิศส่วนกุศลให้ในครั้งนี้ แล้วจงส่งผลบุญกลับมาให้ลูกได้พบกับความสุข ความเจริญในชีวิตด้วยเทอญ มูลเหตุที่ว่า ทุกครั้งที่เราทำบุญให้กับคนที่เสียชีวิตไปแล้ว ต้องบอกชื่อนามสกุลให้ชัดเจน เพื่อที่เขาจะได้รับผลบุญอย่างเต็มที่นั่นเอง 2. นำอาหารที่เขาชอบใส่บาตรอยู่เสมอ ตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา เคยได้ยินมาว่า หลังจากที่ผู้ตายได้เสียชีวิตไปแล้ว ประมาณ 1-2 สัปดาห์ วิญญาณของผู้เสียชีวิต ยังคงล่องลอยอยู่ที่เกิดเหตุ และยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด ถ้าเป็นไปได้ เราควรหมั่นทำบุญตักบาตรในช่วงนี้ให้บ่อยที่สุด และอาหารที่ใส่บาตรควรเป็นสิ่งที่เขาชื่นชอบ และรับประทานบ่อยๆ ตอนที่เขามีชีวิตอยู่ ก็จะทำให้เขาได้รับผลบุญจากการที่เราตักบาตรไปให้เขาอยู่เสมอ 3. ตั้งใจแผ่เมตตา สำหรับบางคนที่ไม่ค่อยมีเวลาว่าง ที่จะไปทำบุญให้กับผู้ที่เสียชีวิต เราอาจจะถือศีลอยู่ที่บ้าน และหมั่นแผ่เมตตาให้เขาบ่อยๆ ซึ่งเวลาที่เราแผ่เมตตาให้ผู้เสียชีวิตแล้ว ควรทำด้วยความตั้งใจ และจิตใจอันแน่วแน่ ก็จะทำให้ผลบุญในครั้งนี้สามารถส่งถึงผู้ที่เสียชีวิตได้ และ 4. ทำบุญเมื่อถึงวันครบรอบที่ผู้ตายเสียชีวิต เมื่อถึงวันครบรอบวันตายของผู้ที่เสียชีวิต เราควรไปทำบังสุกุลที่วัด ตรงที่เก็บอัฐิของผู้เสียชีวิตไว้ พร้อมควรเชิญพระมาทำพิธีให้ แล้วมีการทำบุญถวายปัจจัยต่างๆ ไปให้ผู้เสียชีวิตด้วย คำถามที่พบบ่อย ทำบุญอุทิศให้ผู้ตาย ผู้ตายจะได้รับอานิสงส์แห่งบุญนั้นไหม หากผู้ล่วงลับนั้นอยู่ในฐานะที่ควรจะได้รับ เขาก็จะได้รับ แต่หากอยู่ในฐานะที่ไม่ควรจะได้รับ ก็ไม่ได้รับ ตามแรงกรรมที่ได้กระทำไว้ ทำบุญที่อุทิศไปให้ผู้ตาย ถ้าผู้ตายไม่ได้รับ จะทำไปทำไม ในการทำบุญอุทิศให้แก่ผู้ตาย การที่จะถึงหรือไม่ถึงแก่ผู้วายชนม์ ข้อนั้นไม่สำคัญ ในเมื่อทำไปแล้ว ก็ย่อมเป็นความดี ผู้ทำย่อมได้รับผลแห่งบุญนั้น หากไม่ถึงผู้ตาย เนื่องจากยังไม่ถึงฐานะที่ได้รับ บุญนั้นย่อมถึงแก่ญาติอื่นๆ และเกิดเป็นเสบียงบุญของผู้ที่ทำนั่นเองค่ะ ทำบุญให้คนตาย ทำอย่างไรให้เขาได้รับผลบุญนั้น ซึ่งการทำบุญให้กับผู้เสียชีวิต ที่จะสามารถทำให้เขาได้รับผลบุญได้นั้น ขึ้นอยู่จิตใจและความตั้งใจในการอุทิศส่วนกุศลของเราด้วย และควรหมั่นทำบุญ ตักบาตรให้ผู้ที่เสียชีวิตอยู่เป็นประจำ และเราควรมีความคิดดีทำดี และดำรงชีวิตต่อไปให้มีความสุข ถ้าเราทำได้ บุญกุศลที่เราสร้างมา ก็สามารถส่งไปให้ผู้ที่ล่วงลับได้ แล้วผลบุญนั้นยังตอบแทนกลับมา ทำให้ชีวิตของเรามีความสุขและความเจริญมากขึ้นอีกด้วย และนี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆ ท่านในวันนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณแหล่งที่มา ข้อมูลดีๆ และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ที่ได้เรียบเรียงเรื่องราวดีๆ นี้ไว้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟังทุกๆ ท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงดลบันดาล ให้บุญกุศลที่ท่านทำมาบังเกิดผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข มีโชค มีลาภ คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ